สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็มาอีกแล้วครับ PAKTHONGCHAI CHANNEL เรา ยัง มาตกปลากันอยู่ที่อ่างห้วยแก้วนะครับ เพราะว่า เมื่อครั้งที่แล้ว ก่อนจะกลับ นะครับ มีปลา ใหญ่เข้ามาดึงเบ็ดของ คนที่ตกอยู่ข้างๆนะครับสองครั้งนะครับนี่ ตัวหนึ่งนี่ ก็หนักพอสมควรแล้วครับดึงเข้ามาก็แทบไม่เข้าแต่ว่ามันก็ มาหลุดซะก่อนนะครับติดไอ้สลายนะแล้วก็หลุด ส่วนอีกตัวก็ ดึงลอก ยาวไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ปรากฏว่า วัดไม่อยู่ นะครับวัดแล้วไม่อยู่เอาขึ้นมาก็เบ็ด ลา ตรงเป๊ะเลย นะ น่าจะเป็น ปลาไซส์ใหญ่พอสมควรแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร แต่ในบ่อนี้ก็มีปลาไม่กี่ชนิดนะครับที่ จะเป็นปลาขนาดใหญ่ก็จะเป็นพวก ใหญ่จริงๆก็จะเป็นยี่สก ปลากราย ซึ่งก็ไม่ค่อยเข้ามากินง่ายๆ แล้วก็จะมีพวก ปลานิลไซส์ โลครับไซส์โล2โล3โลอย่างเงี้ยครับถ้าจะเข้ามากินก็น่าจะเป็น ปลาพวกนี้มากกว่านะครับ มาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงวันนี้ไม่มีใครมาตกเลย นะ วันที่ 10 ธันวา นะครับ 10 ธันวาคม 2567 นะครับเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับก็หยุดงานก็มา หา ตกปลากันหน่อย นะครับ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเงียบๆนี้ คนไม่มาตกนี่เพราะว่าปลาไม่เข้าหรือเปล่า นะแต่เว้นไปวันเดียวไม่น่านะ ไม่น่าจะไม่เข้า น่า จะยังพอมีปลามาเข้าอยู่ อันนี้ก็มา7คันครับ มาดูกันนะครับว่า มันจะ เข้าดีไหม นะ เพราะมันไม่เข้ามา ผมมาเจอจังหวะที่มันไม่เข้ามา2รอบแล้ว นะแต่ก็พอได้ตัวอยู่นะครับ มันไม่เข้ามา2 วัน วันนี้มันก็น่าจะ มีปลามาเข้าบ้าง แปลกแฮะ ตื้น เนาะ ชอบใครชอบมันชอบตีใกล้ก็ตีใกล้ไปชอบตีไกลก็ตีไกลไป กินแล้วครับตัวแรกเล่นละเล่นละ เล่นแล้วตัวแรกมาแล้ว ปลาอะไรเนาะ มาใกล้ฝั่งต้องรีบหมุนให้ลอย นะครับเพราะมันมีสลาย ถ้าปล่อยให้มัน ดึงไปจมสลายครับเรียบร้อยครับ จะหลุด มีโอกาสหลุดสูง นี่มาแล้วครับปลากระแหตัวสวยๆเลยนะครับ ครับ ไซส์สวยๆเลย มาแล้วตัวแรก มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว อยู่ไหมเนี่ยมันเบาแท้ น่าจะอยู่ เป็นปลากระแหอีกเหมือนเดิมครับไซส์พอๆกับตัวแรก
เพื่อหาเลี้ยวเข้า
อ้าวปลานิลตัวแรก ได้ กำลังน่ารักน่ารัก สวยๆครับสวยๆ เอากินคามือเลยเหรอ เก็บสกีน้ำ ยังไม่ได้ตั้งสายตั้งสายให้แล้ว ปลานิล ปลานิล ตัวเล็กๆ หลุดได้ไงวะ ไม่หลุดเอาไม่หลุดเว้ย มาแล้วครับปลานิลมาแล้วปลานิลมาอีกแล้ว ให้สวยๆเลยตัวนี้ ตัวนี้ เกือบโล โอ้โห ใหญ่มากครับใหญ่มาก เป็นปลากระแหที่ใหญ่มากตัวนี้ วางก่อน ตัวโตแล้วก็อ้วนบึกเลย นะครับ สวยมากสวยมาก ปลานิลอีกแล้วครับปลานิลปลานิล อีกแล้วครับปลานิลครับ ตัวที่สวยทั้งนั้น ปลานิลอีกแล้ว ปลานิลอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกลับแล้วนะครับ เพราะบ้านอยู่ไกลนะ เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ว่าประสบผลสำเร็จขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาดูกัน จะได้หรือเปล่า ก็พอสมควรนะครับ กลับบ้านกันดีกว่า